สามชั้นตุ๋นผักกาดดองเมนูร่อยร่อยฟินฟินละมุนลิ้นมากแล้วค่ะเพื่อนๆสูตรนี้สามชั้นเปื่อยนุ่มละลายในปากรสชาติกลมกล่อมฟินกันยกบ้านเลยค่ะเริ่มด้วยนำเห็ดหอมแห้งไปแช่น้ำจากนั้นมาหั่นหมูสามชั้นกับผักกาดดองกันวันนี้ได้หมูสามชั้นแบบมันไม่น่าชั้นสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆหั่นหมูได้ตามขนาดที่ต้องการแล้วก็มาหั่นผักกาดดองแอนใช้เป็นผักกาดดองสามรสหรือเพื่อนๆจะใช้ผักกาดดองเปรี้ยวก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือสามเกลือที่แอนตำไว้แล้วค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันจากนั้นก็ใส่สามเกลือลงไปแล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำไว้จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้หอมดีค่ะหอมดีแล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นลงไปได้เลยแล้วก็ตามด้วยผักกาดดองของเราลงไปปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยตามด้วยซีอิ๊วดำหวานแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวลงไปค่ะจากนั้นก็ใส่ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไปนิดหน่อยแอนก็จะใส่น้ำมันงาเพื่อเพิ่มความหอมลงไปด้วยถ้าเพื่อนๆใช้ผักกาดดองเปรี้ยวก็ใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มลงไปได้นะคะจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะผัดแค่พอหมูสามชั้นเนื้อตึงๆแอนก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปให้ปริมหมูเลยนะคะแอนก็จะใส่หอมใหญ่เพิ่มลงไปด้วยนะคะจากนั้นก็จะปิดฝาตุ้นด้วยไฟอ่อนหนึ่งชั่วโมงช่วงระหว่างตุ้นก็คอยมาคนเข้าด้วยนะคะตุ้นไปเรื่อยๆจนน้ำงวดแค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆสูตรนี้บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมหมูสามชั้นนุ่มมากๆเมนูนี้ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มครบรสแบบกลมกล่อมมากๆค่ะหวานแล้วก็ไปตักใส่ชามเตรียมชิมกันดีกว่าหมูสามชั้นชิ้นโตโตเนื้อนุ่มๆเลยค่ะเพื่อนๆหมูสามชั้นเปื่อยนุ่มมากๆค่ะเพื่อนๆเวลากินก็ต้องกินคู่กับผักกาดดองพร้อมๆกันบอกเลยว่าอร่อยฟินมากๆค่ะเมนูนี้เพื่อนๆสามารถทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆมากินคู่กันก็ร่อยค่ะมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ